1988 นะคะ สาขาตอกเหล่าโจ๊ก ขอบคุณแต่ภายในงานของเรานะคะก็มีการจัดจำหน่าย อาหารอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็สินค้า วันนี้มีกระเพาะปลาอร่อยอร่อยด้วยนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยค่ะสำหรับท่านใด และโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ท่าน จีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนถือได้
ของปีใหม่ เรียกว่าตรุษจีน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ ด้วยการจัดกิจกรรมเทศกาลไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 17 ซึ่งทางชุมชนตอกเล่าโจ้ และพี่น้องชาวเชียงใหม่เชื้อสายจีนได้ร่วมกันจัดขึ้นอย่างมาต่อเนื่อง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ 4 3 2 1และเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้เรามี การเชิดสิงโตและมังกรทองด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเราก็จะเริ่มกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยจีนพร้อมกับมังกรทองและสิงโตดอกเหมยค่ะ